มารู้จักรากที่มาของเส้นประธานสิบกัน โดยพื้นฐานแล้ว การแพทย์พื้นบ้าน หรือปรัชญาการรักษาสุขภาพของคนเอเชีย นับได้ว่ามีศูนย์กลางใหญ่ อยู่ที่อินเดีย และจีน การแพทย์ของอินเดียก็มีหลายศาสตร์ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือ อายุรเวท ซึ่งแปลว่า ศาสตร์แห่งชีวิต ซึ่งเปรียบเสมือน ตำราแพทย์เล่มใหญ่ โดยความเชื่อทางการแพทย์ ตามแบบอายุรเวท จะเน้นหนักไปที่ ปราณ หรือพลังชีวิต ในร่างกาย มีทางเดินของปราณ ที่แน่นอน การเคลื่อนที่ของปราณ มีจุดตัดกัน ที่เรียกว่า จักระ จักระทั้งหมด มีอยู่ด้วยกัน เจ็ดตำแหน่ง เรียงกันอยู่ตรงกลางของลำตัว ตามแนวของกระดูกสันหลัง เรียงจากบนลงล่าง ตั้งแต่กระหม่อม ลงไปถึงก้นกบ แต่ละจักระจะมีความสัมพันธ์กับต่อมต่างๆในร่างกาย ซึ่งคนอินเดียเชื่อว่า เมื่อใดก็ตาม ที่จักระเสียความสมดุล หรือการเคลื่อนไหลของปราณ เกิดการติดขัด ร่างกายก็จะป่วย การรักษาโรคจึงต้องปรับจักระที่มีปัญหา โดยการใช้ยาสมุนไพร หรืออาศัยการนวด และการฝึกโยคะ การแพทย์แผนจีน ก็มีการพูดถึง การเคลื่อนไหว ของพลังงาน หรือชี่ เช่นกัน ชี่ มีความสัมพันธ์กับอวัยวะภายในต่างๆกัน และแนวคิดของการเกิดโรค ก็เป็นเช่นเดียวกับอินเดีย คือถ้าหากเมื่อใดที่ทางเดินของชี่ติดขัด ก็จะเกิดความเจ็บป่วย ปรัชญาการรักษาโรคของจีน จึงอาศัยหลักคิดทำนองเดียวกับอินเดีย คือต้องแก้ไข ความติดขัดของชี่ โดยใช้สมุนไพร ใช้การฝังเข็ม การฝึกชี่กง และการรมยา เป็นต้น ตามตำราอายุรเวท ในร่างกายมนุษย์ จะมีนาดี หรือ นาที อยู่ประมาณ เจ็ดหมื่นสองพัน นาดี โดยที่คำว่า นาดี จะหมายถึง ทางผ่านของปราณ นาดี เป็นอวัยวะของกายทิพย์ หรือกายละเอียด ที่เป็นช่อง ให้พลังงานปราณ ไหลไปยังทุกจุดของร่างกาย แต่อย่างไรก็ตาม สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่มีอยู่จริง ในทางกายภาพ แต่จะสามารถมองเห็นได้ด้วย การมองเห็นภายในเท่านั้น นาดี มีต้นกำเนิด มาจากการดา ที่ตั้งอยู่ระหว่าง ฝีเย็บ และสะดือ โดยมีลักษณะ คล้ายไข่เรืองแสงสีขาว ซึ่งจุดนี้เป็นต้นกำเนิดของนาดี หรือช่องพลังงานทั้งหมด เจ็ดหมื่นสองพัน นาดีในร่างกาย ในจำนวนทั้งหมด เจ็ดหมื่นสองพัน นาดี จะมีอยู่สิบนาดีหลักๆดังนี้ หนึ่ง อีดา จะอยู่ฝั่งซ้ายของร่างกาย โดยแผนไทย จะเรียกว่า อีทา สอง ปิงคลา โดยแผนไทย จะเรียกว่า ปิงคลาเช่นกัน จะอยู่ฝั่งขวาของร่างกาย สาม สุชุมนา โดยแผนไทย จะเรียกว่า สุมนา หรือสุสุมนา เช่นกัน จะอยู่ตรงกลาง สี่ การทารี จะอยู่ตาซ้าย โดยแผนไทย ถ้าเป็นตาซ้าย จะเรียกว่าเส้น สหัสรังสี แต่ถ้าเป็นกาลทารี ในเส้นประธานสิบ จะมีจุดสิ้นสุดที่ปลายนิ้วมือและนิ้วเท้า ห้า หัสตีจีวา จะอยู่ตาขวา ส่วนแผนไทย ถ้าเป็นตาขวา จะเรียกว่าเส้น ทวารี